Enemies is not an option. We all the same, now we go dance and start. Sing
ครับ วันนี้เราจะมาทานยำ ปูอัดกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาทานด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมนะครับ มารับชมกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะครับยำปูอัดนะครับ อืม นี่ครับ วันนี้เรายำปูอัด จำนวนห้าร้อยกรัมนะครับ ทุกคนหรือว่าครึ่งกิโลนี่นะครับ ทุกคนก็ อาจจะได้ดูเบื้องต้นไปแล้วนะครับใน ต้นคลิปนะครับ อืม ใครที่เข้ามาดูช่วงดึกๆนะครับทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับ อืม วันนี้ยำจะค่อนข้างออก เปรี้ยวหวานนะครับ อืม แซ่บๆนะครับทุกคน อืม วันนี้เรามาแบบจานไม่ใหญ่นะครับไม่อลังการ แต่ไม่เป็นไรก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนยังไงก็ คนไทยก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับต่างประเทศก็ช่วงนี้ก็อาจจะเป็น ช่วงใบไม้ ร่วงนะครับก็ใบไม้เปลี่ยนสีนะครับก็ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันเหมือนเดิมนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้กันทุกคนนะครับ อืม ช่วงนี้ต้อง ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่า อาอาจจะลงคลิป ไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า หลักๆช่วงนี้ก็จะขอลงประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับของประเทศไทยนะครับทุกคน แล้วก็อาจจะ เป็นการสลับคลิปอื่นๆลงบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนไม่เบื่อนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันได้ทุกคลิปนะครับ อย่าลืมกด เข้าไปดูย้อนหลังให้ด้วยนะครับทุกคน เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน วันนี้จานไม่ใหญ่นะครับทานหมด ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กัน หนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่งกำลังใจนะครับทุกคนจะได้มีแรงทำคลิปดีๆต่อไปนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใครที่ไม่ชอบก็เมนติชมกันได้นะครับทุกคนยังไงก็ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากคลิป ยำ ปูอัดไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนไปแล้วโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ